สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Isuzu D-Max All New นะครับพลานุภาพพลิกโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะติดตั้งนะครับหลังคาจากค่าย แครี่บอย ครับเป็นหลังคา จี สาม ครับท็อปสุดนะครับในหลังคาของ แครี่บอย นะครับตัวนี้นะครับแตกต่างจากตัวอื่นยังไง อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ด้านหน้านะครับทำกั้นนะครับกระจกด้านนี้นะฮะไม่ต้องการซีลหัวเก๋งนะครับเนี่ยเราจะสังเกตว่าตรงหัวเก๋งไม่มียางหีบเพลงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราถอดออกเราจะไม่มีรอยตรงนี้นะครับ นี่ครับ ติดตั้งในตัวใหม่ล่าสุดนะครับรถเน้นป้ายแดงๆเลยครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ เราจะเห็นว่าตัว จี สาม นะครับ จะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ จี สาม จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ พร้อมกับกระจกบานยาวนะฮะแบบนี้ฮะไม่มีสามเหลี่ยมด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ จี สาม นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ฮะมีกุญแจปิดเปิดพร้อมกับสามารถล็อกด้วยนะครับรีโมทได้ด้วยนะฮะส่วนตัวบนนะครับนี่ฮะเป็นไฟเบรกนะครับตัวนี้ฮะเดี๋ยวจะให้ช่างลองเบรกดูอีกทีแล้วกันนะครับ ตอนนี้เปิดไฟหรี่อยู่นะฮะพร้อมกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเข้าไปแตะนี่ครับแตะเบรกครับนี่ครับสวยงามเลยครับพอเราแตะเบรกนะครับ ไฟจะขึ้นเข้มขึ้นนะครับ ตรงนี้ฮะสว่างมากขึ้น พร้อมกับไฟดวงกลางนะครับ ติดแบบนี้เลยนะครับโอเคครับช่างปล่อยได้เลยฮะนี่ฮะตอนที่ไม่โดนนะครับ ไม่โดนไฟหรี่นะครับอ่านี่เปิดไฟหรี่อยู่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวจะให้ช่างล็อกผ่านรีโมทนะฮะรีโมทเดิมของตัวรถนะครับ เราจะเห็นว่านี่เป็นรีโมทเดิมตัวรถนะครับ ติดมากับศูนย์เลยนะครับ พอเราล็อกที่ตัวนี้รถจะล็อกด้วยนะครับ แล้วก็ฝาท้ายล็อกได้ยินเสียงแล้วนะฮะนี่ฮะล็อกไปแล้วนะครับ ตัวรถล็อกไหมครับช่าง ตัวรถอ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ช่างเปิดดูฮะนี่ครับรถล็อกไปแล้วนะครับ เปิดครับเปิดด้วยรีโมทฮะเปิดประตูหน้าครับ เปิดได้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายก็จะเปิดได้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างแนะนำนี่ครับเรียบร้อยโอเคเลยนะครับ ส่วนด้านในเราจะเห็นว่ามีไฟ แอล อี ดี นะครับเอาไว้ส่องสว่างในเก๋งนะครับ งานติดตั้งเป็นแบบฮุกล็อกนะครับ ไม่เจาะรถนะครับ โช้คใช้ได้กุญแจล็อกได้ไฟในเก๋งติดเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานครับ สวยๆนะครับใน All New d-max สองพันยี่สิบเอ็ด พลานุภาพพลิกโลกนะครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเลยสีสวยด้วยครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ